สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับจำหน่ายสินค้านะครับ1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด 1.5 ตันนะครับเป็นแบรนด์ KOBELCO รุ่นนะครับ SK นะครับ15 SR นะครับรายการนี้เป็นหนึ่งรายการที่มีความเล็กมีความกระทัดรัดเหมาะสำหรับงานสวน รับเหมาก่อสร้างในเฉพาะงานไซส์งานที่เล็กๆที่ขนาด 1.5 ตันเข้าได้3 ตันทำไม่ได้ แต่ตัวนี้อาจจะรับจบได้อย่างเช่น งานแบบ คอนกรีตหรืองานรื้อถอนใต้อาคารนู่นนี่อะไร ตัวนี้อาจจะรับจบได้ทั้งหมดนะครับเพราะด้วยขนาดนะครับที่มีความเล็กกระทัดรัดนะครับ เพียงแค่เมตรเศษนะครับ เกี่ยวเรื่องของความกว้าง แล้วก็ด้วยท้ายนะครับที่เป็นรถท้ายสั้นนะครับ ก็จะมีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นทวีคูณอีกทำให้สวิงซ้ายสวิงขวาท้ายเนี่ยยังไงก็ไม่ชนสิ่งกีดขวาง เพราะว่าท้ายเนี่ยเวลาหมุนซ้ายหมุนขวามันจะเสมอมันจะเสมอใบ track นะครับ มันจะไม่ยื่นออกมาจากใบ track ก็เท่ากับว่ารัศมีในการ เลี้ยวหรือในการสวิงเนี่ยมันค่อนข้างจะ control ได้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องระมัดระวัง รายการนี้นะครับสเปคที่ถือว่า เนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด 3 สูบเป็นแบรนด์ของยันมานะครับ3สูบดีเซลนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับมีคอยล์ไฮดรอลิกแล้วก็เป็นรูปแบบปั๊มเฟืองโรตารี่ขนาด 3 ตอน รูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control น้ำมันแล้วนะครับมีความนิ่มนวลนะครับไม่กระด้างเหมือนพวกลูกหมากนะครับแล้วก็หน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นอนาล็อกนะครับรายการนี้นะครับคือเราก็มีการเช็คเก็บงานทำนู่นทำนี่คือครบวงจรทำให้รถเนี่ยอยู่ในภาพที่พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับแล้วก็เราเองนะครับรวมบริการนะครับจัดส่งนะครับให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็พร้อมกับของแถมนะครับตามที่ท่านได้เห็นหน้าจอนะครับเซตนี้ทั้งหมดนะครับผมเสนอนะครับเพียงแค่ 200,000นะครับ90,000 บาทเท่านั้นนะครับคือช้าหมดอดนะครับมีแค่คันเดียวนะครับสำหรับโกเบรายการนี้นะครับแล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างนะครับจองมัดจำกับเรานะครับเพียงแค่ 50,000 บาท และส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะไปเก็บหน้าบ้านท่านนะครับพร้อมกับมีเทรนเนอร์นะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งาน พร้อมกับมีเสมียนเข้าไปทำเอกสารทำบัญชีเป็นรับหน้าที่แทนผมนะครับนะครับสินค้ารายการนี้เรื่องอะไรนะครับหาได้ทั่วไปนะครับและค่ารวมไปถึงนะครับคือทางร้านผมจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงสภ.เมืองพุทธบาทนะครับก็คือจะเปิดมาจะเป็นโลโก้เดียวกันนะครับก็คือตรงนั้นก็คือจะรับอัดไซส์ไฮดรอลิกมีอารมณ์อะไรเกี่ยวกับครบวงจรเกี่ยวกับรถขุดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กยันรถใหญ่นะครับก็มีหลากหลายนะครับรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องยนต์ปั๊มเปิมไฮดรอลิกตัวดงตัวเดินมีทุกอย่างมอเตอร์สวิงมีครบหมดนะครับท่านใดนะครับคือติดต่อมาได้นะครับเรื่องอะไรไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับผมก็ได้นะครับอุดหนุนก็ได้สำหรับวันนี้นะครับผมอนุชาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ